สวัสดีครับ สวัสดีทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อ ได้เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับเด้อ กับช่องน้อยๆ ช่องหนึ่ง ช่องน้อยๆ นี่แหละครับ กับช่องชีวิตคนเดินทาง หรืออีกในชื่อหนึ่งนะ โสภณ ทองอ่อน บรรยากาศยามมื้อเช้านะครับ ช่วงประมาณตี 5 เนาะครับเนาะ ตี 5 ตี 5 หน่อยๆ มันก็สิมืดๆ เนี่ยครับ ไฟทางก็บ่มีครับ มีแต่ในเลนด่วนครับ นี่คือถนนบางนาตราด ผมออกมาจากโรงไฟฟ้านะครับเนาะ มารับคนงานเข้าเฮ็ดงาน 6 โมง ผมเริ่มแล่นตี 5 ครึ่ง นี่ตี 5 ตี 5 ว่าตี 5 ตี 5 น้อยๆ นี่ละ ผมขอผิดขอโทษขออภัยหลาย ออกมาถนนบางนาตราดกิโลเมตรที่เท่าไหร่วันนี้ มันมืดครับ แนมบ่เห็น เพื่อนร่วมทางก็กำลังครับ เริ่มแล่นกันแล้ว ลืมลำลืมลำแล้ว อันนี้ไฟสูงนี่คือถนนทางด่วนนะครับนะ ทางด่วนบูรพาวิถีนะ มันมืดๆ แบบที่แนมบ่เห็นนี่ ตื่นแต่เช้า แบบนี้แหละครับ เอ้ย ชีวิตคนขับรถ คันบ่หาอยู่หากินก็บ่มีอยู่มีกิน พ่อแม่พี่น้องเอ้ย เป็นกำลังใจให้ทุกผู้ทุกคนนะครับเด้อ สู้กันเข้าไปครับ ตราบใดยังมีลมหายใจอยู่ อย่าท้อมัน ท้อบ่ได้ครับ เขียนได้อยู่ครับคำว่าท้อ แต่อย่าท้อ ผมก็บ่มีเรื่องเล่าหยังสิมาเล่า ก็อาศัยว่าเบิ่งบรรยากาศตอนกลางคืนนะ มันมืด ว่ารถมันหลายบ่ มันเป็นจั่งใด พอได้ ปีมงปีใหม่พอจะได้กลับบ้านนำเขาบ่ เศรษฐกิจดีบ่ มีเงินมีทองบ่ เปิดประเทศแล้วก็น่าสิพอได้อยู่ได้กินอยู่นะครับ งานการก็สิพอได้แล่นอยู่นะมา ทัวร์เธอกะ ผู้ใดสนใจก็ฝากไว้เด้อครับเด้อ ติดต่อได้ครับ ทัวร์กะ ราคาเป็นกันเองครับ เครื่องเสียงดี ดนตรีไพเราะ คนขับนิสัยดี ว่าซั่นว่า หาไสได้ครับ ยูทูบเบอร์ขับรถให้นั่ง โอ้ย บ่มีดอกครับ มีผมผู้เดียวนี่ล่ะ ว่าซั่นว่า <laughs> เอาครับ สำหรับคลิปนี้ก็พอส่ำนี้ก่อนเนาะครับเนาะ ขอบพระคุณหลายๆ เด้อครับเด้อ ผู้ใดเข้ามาชมก็ได้ ฝากติดตามผลงานช่องน้อยๆ นะครับ ชีวิตคนเดินทาง หรือโสภณ ทองอ่อนครับ สวัสดีครับ